สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ มื้อนี้ผม มาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ นั่นก็คือ หมากถั่วขอที่ผมปลูกไว้นะครับ อยู่บ้าน นี่แหละนะครับ ปลูกไว้ประมาณ สามเดือนนะครับ ช่วงปีใหม่มานี่แหละนะครับมื้อนี้ก็วันที่สามสิบเอ้ยวันที่ยี่สิบเก้ามีนานะครับ นี่ครับ ประมาณแปดสิบวันนะครับแปดสิบวัน แต่ว่ามันเป็นหน่วยตั้งแต่เจ็ดสิบแปดสิบแล้วนะครับอันนี้ก็แปดสิบกว่าแล้ว เห็นไหมครับ หมากถั่วขอเด้อนะครับ พี่น้อง ผู้ใดอยากได้ฮ่มเงา ผมแนะนำให้ปลูกถั่วขอนะครับ เพราะว่าใบมันหลาย ใบหลายแล้วก็โตเร็ว ขึ้นข้างงามเลยนะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นประมาณนี้แหละครับ เบิ้งใบ เบิ้งใบเด้อครับ เห็นไหมครับ เนี่ย เห็นบ่พี่น้อง ใบมัน ขึ้นฮอดต้นบักนาว ที่จริงผมก็บ่อยากให้มันไปขึ้นหรอกนะครับ แต่ว่ามันคุมบ่อยู่มันก็เลยไปทั้งพุ่น ทั้งพุ่นเบิด นี่แหละนะครับ พี่น้องครับ ประมาณ อีกประมาณจักอาทิตย์หนึ่ง ประมาณอาทิตย์หนึ่งผมก็สิ เก็บไปต้มแล้วนะครับ รสชาติ จะเป็นจั่งใดนั่นก็ ติดตามนะครับ ตอนต่อไป แต่ว่าปกติแล้วมันก็จะเป็นคือถั่วทั่วไปเนี่ยนะครับ คือถั่วลิสงเฮานี่แหละ มันๆกรุบๆคือกันนะครับ อร่อย นะครับ นี่แหละนะครับ ประมาณนี้เด้อเฮ็ดค้างไว้แล้วก็ปลูก นี่นะครับ ผมจะปลูกไว้จั่งซี้นะครับ นี่ เบิ่งเอาครับ นี่ปลูกไว้สองหลุมนะครับ มันก็ขึ้นมาเองนะครับ ประมาณหลุมละห้าต้นนี่แหละนะครับรวมแล้วก็สิบต้น ก็เฮ็ดให้เกิดฮ่มเงาได้ดีดีเลยครับ นะครับ ผมก็เอา ต้นกล้วยไม้ กับ เคราฤาษีมาห้อยไว้นะครับ สร้างบรรยากาศให้มันร่มรื่นนั่นเอง นี่แหละนะครับ คลิปนี้ก็ อัปเดตไว้เพียงเท่านี้นะครับ พ้อกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ